พระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่ หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ไชยันต์ พลเรือตรีนายแพทย์ หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ไชยันต์ เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ประสูติแต่หม่อมกลีบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เสกสมรสกับหม่อมหลวงครอง ไชยันต์ ราชสกุลเดิมสนิทวงศ์ หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ไชยันต์ เป็นนักเรียนหลวงทุนพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปศึกษาวิชาแพทย์ ณ ประเทศอังกฤษ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรอายุรศาสตร์โรคเมืองร้อน และศัลยศาสตร์ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จากโรงพยาบาลกายฮอสพิทอล กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาวิชาแพทย์แล้ว หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ได้เข้ารับราชการเป็นแพทย์ทหารเรือ และดำรงตำแหน่งนายแพทย์ประจำพระองค์ รวมถึงตำแหน่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ นายแพทย์ใหญ่ทหารเรือ กระทรวงทหารเรือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันคือตำแหน่งเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ นายแพทย์ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประธานตุลาการศาลกรมบัญชาการทหารเรือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า องคมนตรีตามพระราชบัญญัติองคมนตรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ องคมนตรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นายกอำนวยการจัดประชุมสมาคมเวชกรรมเมืองร้อนแห่งบูรพเทศ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในทางทหารเรือได้มีการบันทึกถึงกิจการที่ท่านได้วางรากฐานและพัฒนาไว้ได้แก่ การสร้างสถานบริการแพทย์ไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดการศึกษานักเรียนพยาบาลเป็นหลัก การจัดงานแผนกต่างๆให้ทันสมัยและเรียบร้อย ได้จัดการปราบโรคเหน็บชาในกองทัพเรือจนสิ้นเชิง ได้จัดอาสารักษาอหิวาตกโรคสำหรับพลเมืองทั่วไปกับทหาร ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งนายแพทย์ใหญ่ทหารเรือ ท่านได้ยกวิทยฐานะของแพทย์ผู้ประกอบโรคศิลปะทั้งหมดที่มีอยู่ใน การแพทย์ทหารเรือให้เท่าเทียมกัน ให้ทุกคนมีสิทธิเสรีในการรักษาพยาบาลตามที่ตนเห็นชอบ ไม่กำหนดตามแบบเดิมที่ว่า แพทย์ประจำหมวดเรือหรือแพทย์ประจำแผนกไม่มีสิทธิ์จะตั้งตำรับยารักษาโรค ไม่มีสิทธิ์ทำการรักษาคนไข้โดยอิสระ ดำเนินการรักษาโดยลำพังไม่ได้ ต้องมีหัวหน้าแพทย์ควบคุม พฤติการที่ท่านทรงกระทำนี้นับว่าท่านได้ส่งเสริมวิทยฐานะของแพทย์ให้มีสิทธิเสรีอย่างน่าสรรเสริญยิ่ง ต่อมาท่านได้ทรงจัดตั้งโรงเรียนพยาบาลขึ้นในกรมแพทย์ทหารเรือ สอนและอบรมจนกระทั่งสภาการแพทย์รับการจดทะเบียนเป็นแพทย์ชั้นสองได้ ในระหว่างทรงประกอบวิชาชีพแพทย์ทหารเรือ หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ไชยันต์ ทรงเป็นครูสอนวิชาแพทย์ ครูวิชาโรคผิวหนัง และบรรณาธิการวารสารการแพทย์ ทรงนิพนธ์ตำราแพทย์และคู่มือแพทย์หลายเล่มด้วยกัน อาทิเช่น คู่มือแพทย์ประจำครอบครัว รวมถึงได้ร่วมประชุมก่อตั้งแพทยสมาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยครั้งแรกได้จดทะเบียนเป็นสมาคม มีสำนักงานชั่วคราวอยู่ที่ตึกอำนวยการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งแต่ก่อนที่จะมีสมาคมนี้ขึ้น ได้มีการประชุมของแพทย์ชั้นผู้ใหญ่เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นครั้งแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งกรรมการสภาองคมนตรี ตามพระราชบัญญัติองคมนตรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พลตรีนายแพทย์หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ไชยันต์ สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สิริชันษา ห้าสิบหก ปี ภายหลังจากการสิ้นชีพิตักษัย สมาคมแพทย์ทหารแห่งประเทศไทย ได้ยกย่อง พลเรือตรี นายแพทย์หม่อมเจ้าถาวรมงคลวงศ์ ไชยันต์ เป็นคนดีศรีแพทย์ทหาร สาขาแพทย์ทหารและการบริการสังคม